สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน พบกับรายการ Gift Happy by น้องกาตอมอันอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องอะตอมจะพาเพื่อนๆทุกคนมาแกะสไลม์ DIY เองนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราหยิบมากันเลย รายการที่จะพาเพื่อนๆมาสร้างสรรค์ของที่ไม่มีสีสันทำให้เป็นของที่น่ารักกุ๊กกิ๊กและไม่รกบ้านกันอีกด้วยนะคะและวันนี้เราจะมารีวิวของเจ้าตัวนี้เองนะคะ เป็นสไลม์ DIY เองนั่นเอง จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูหน้าตาน้องกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ มันก็จะมีหลายสีหลายสีมากๆเลย แต่น้องอะตอมนะคะ เลือกเป็นสีชมพู สีชมพูนะคะ สีส้ม สีเหลือง และเพื่อนๆจะเห็นน้องโบนะคะ โฟกัสสิ นี่นะคะเพื่อนๆนะคะจะเห็นน้องวานั่นเองนะคะ ก็จะเป็นน้อง บัฟฟาโลนั่นเองนะคะ เซตนี้สามารถสุ่มกากเพชรได้เลยนะคะ 100 แบบ แต่ไม่รู้ว่าเราจะได้เป็นแบบไหนนะคะ ซึ่งตอมอยากได้แบบดอกไม้ คือแบบน่ารักมากคน เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นผ้าสักหลาดค่ะ เราซื้อมา 3 วันแล้วนะ จะมีคราบรอยเปื้อนเปื้อนอะไรประมาณนั้นนะคะ ซื้อมา 3 วันยังไม่ได้แกะนะคะทุกคน ยังไม่ได้แกะเลยอะ่ะ ก็คือว่าตอมอะทำการบ้านนะคะ ก็ทำยังไม่เสร็จอะไรประมาณนั้นก็เลยไม่มีเวลามาถ่ายนะคะ ข้างหลังเปื้อนมากแล้วดูข้างหน้า ใหม่มาก เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยค่ะ ไม่พูดเยอะแล้วนะ ก็คือมันจะมีให้เราแกะ2ทางคือ จะเห็นน้องวัวตรงนี้คือเราจะแกะลอกสติกเกอร์น้องออกก็ได้ แล้วก็จะสุ่มกากเพชรค่อยๆดึงสลามออกมานั่นเองนะคะ ก็มันจะมีแบบโมเดลน้องวาอยู่ข้างในนั่นเองนะคะ แต่มันก็ต้องดูก่อนนะทุกคนว่าใครดวงดีหรือใครดวงไม่ดี ถ้าไม่ได้ก็คือไม่ได้เลยนะคะ แต่ว่าเราจะได้กากเพชรค่ะ คือเราอยากได้มากคนโมเดล แต่ไม่รู้จะได้ไหม อันดับแรกนะคะ การแกะของเรามันไม่มีที่แกะตรงไหนใช่ไหม ให้เราเอามือจิ้มลงไป ทุกคนคะ จิ้มลงไปแล้วนะทีเนี้ยออกมาแล้วคนจะสุ่มไหมทุกคน ก็ถ้ามีเสียงผิดพลาดอะไรก็ต้องขอโทษนะคะ หรือว่าถ่ายอะไรผิดมุมก็ต้องขออภัยนะคะ เฮ้ย จะมีไหมเนี่ย เอีย ทุกคนค่ะก็ไปเจอกัน EP 2 นะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย